เริ่มขี้เกียจลุกแล้วอ่ะ
เลยนะคะสวัสดีทั้งสองท่านอย่างเป็นทางการค่ะ
สดใสมาก
ตอนนี้เรามาคุยกับญาญ่าและ NadechYaya พรีเซนเตอร์ยำยำจัมโบ้รสต้มยำกุ้งและต้มยำกุ้งน้ำข้นกันดีกว่า
ครับผม
นะคะ บอกได้เลยว่ายังมีในส่วนของ mock up อีก นะคะเรียกได้ว่าวันนี้มาแบบสดใสตามสไตล์รสชาติต้มยำกุ้งกันเลยนะคะแซ่บซีดกันมากเลยสำหรับสีส้มและสีแดง
ท่านด้วยครับผม ดูเสื้อก็รู้แล้วครับ
ซีดแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับการเยี่ยมสมาชิกชาวจังหวัด Udornthani ยำยำจัมโบ้ของเราตอนนี้
รู้สึกมีความสุขมากเลยค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
ย
วันนี้แฟนๆยำยำจัมโบ้ก็
ค่ะ
มาให้กำลังใจกันเต็มที่มากเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ
แหมปากหวานมากๆสำหรับ NadechYaya ล่ะคะ
ต้องบอกกันว่าสาวอุดรน่ารักขนาดนี้
ค่ะ
มีที่ไหนยำยำจัมโบ้จะไม่มาใช่ไหม ยำยำจัมโบ้ก็ต้องมามอบความแซ่บซีจีโดนให้กับทุกท่านในวันนี้เลยมาตั้งกันที่ตั้งฮวนเสียง
ตั้งงี่สุ
ดังงี่สุ่น
ตั้งงี่สุนนั่นเอง
โทษทีครับผม
ถามความรู้สึกกับการได้เป็นพรีเซนเตอร์ดีกว่าค่ะ
เมื่อกี้เป็นจีนแต้จิ๋ว
NadechYaya คะบอกว่านะคะความรู้สึกของการเป็นพรีเซนเตอร์ยำยำจัมโบ้รสต้มยำกุ้งและต้มยำกุ้งน้ำข้นเนี่ยรู้สึกอย่างไรกันบ้างคะ
ก็ต้องขอบคุณนะครับทางยำยำจัมโบ้และกันที่ได้มอบโอกาสให้เรามามอบความสุขให้ทุกคนแบบนี้ในวันนี้นะครับผมแล้วก็นับว่าเป็นเกียรติของเรามากเลยนะที่ได้มีโอกาสได้ถ่ายโฆษณาร่วมกันเพราะว่าเป็นโฆษณาที่เป็นพรีเซนเตอร์คู่กันครั้งแรกของยำจัมโบ้ด้วย
ค่ะ ใช่แล้ว
ใช่ ก็เป็นน้องใหม่ของยำยำจัมโบ้ค่ะ
ใช่
น้องใหม่มากๆเลยนะ
ครับผม
ก็
คะ
รู้สึกดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นตัวแทนมามอบความหอมแซ่บซีดจี๊ดโดนให้ทุกคน
ค่ะ
ใช่แล้วครับ
เอางี้เล่าถึงความสนุกในการถ่ายทำในภาพยนตร์โฆษณากันบ้างดีกว่าเห็นบอกว่ามีข้อความเก๋ๆเลยสุดท้ายที่บอกว่าหอมขึ้นเนี่ยจะสักแค่ไหนและที่ว่าแซ่บกว่ารสชาติจะ
ครับผม แซ่บกว่า
รสชาติ
รสชาติจะถึงใจไหม
ถึงใจไหม นะคะได้ให้ท่านสองท่านเล่าเรื่องราวหน่อยค่ะ
ก็เป็นโฆษณาก็จะเป็นเรื่องราวของผู้หญิงผู้ชายคนหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่อยู่มาเจอกัน แล้วก็มาท้าดวลกันสิว่าใครจะแซ่บกว่าใคร
ใช่
คราวนี้พอได้ชิมได้ลองยำยำจัมโบ้รสต้มยำกุ้ง
ค่ะ
แล้วก็ต้มยำกุ้งน้ำข้นเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้หลุดเข้าไปในโลกของยำยำจัมโบ้เลย
โอ้
ใช่ค่ะ
ก็ได้รู้สึกถึงความแซ่บซีดจี๊ดโดนความเปรี้ยวหอมของมะนาวความ
ใช่ค่ะ
สดใหม่ของเครื่องเทศแท้ๆที่อยู่ในยำยำจัมโบ้เนี่ย
ค่ะ
รู้สึกนั้นเลย
เพราะว่ายำยำจัมโบ้
ค่ะ
ครั้งนี้พิเศษมากเลยค่ะเพราะ
ค่ะ
ใช่แล้วครับ
ว่าเพิ่มมะนาว
ใช่แล้วก็มีวัตถุดิบแท้ๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพริกจะเป็นกุ้งนะจะเป็นข่าจะเป็นตะไคร้หรือว่าใบมะกรูด
ใช่ค่ะ ใช่
ให้รสชาติของต้มยำแท้ๆอย่างแท้จริงเลย
ใช่ค่ะเหมือนปลุกอารมณ์ต้มยำ
แล้ว โอ้
ในตัวเราเลยค่ะ
เอาล่ะแล้วเขาบอกว่ามีอารมณ์ต้มยำเนี่ย
ใช่ครับ
action สุดจี๊ดกันหน่อยได้ไหมคะว่ามีท่าจี๊ดแบบสุดยังไงบ้างเอาให้ยาย่าก่อนละกันยาย่าแล้วกันทำท่ายังไงคะ
ค่ะงั้นอย่างแรกเราต้องหอมก่อนนะคะ
หอมหอม
อยากให้ทุกคนช่วยอะค่ะช่วยบอกว่า
ช่วยยาย่าหน่อยค่ะ
หอมแซ่บซีจี๊ดโดนแล้วเดี๋ยวจะทำ
หอม
action ค่ะทุกคนทำพร้อมกันด้วยนะคะ
ช่วยยาย่าหน่อยค่ะ
อ่ะ
เริ่มเลยค่ะลูก
หนึ่งสองสามหอมแซ่บซีดจี๊ดโดนโอ้โห
โอ้โห ขอเสียงกรี๊ดหน่อย จี๊ดไหมคะจี๊ดไหมคะ
สุดยอดจริงๆเลย
มาฝั่งผู้ชายบ้างดีกว่าฝั่ง NadechYaya บ้างค่ะว่าจะสู้ฝั่งยาย่าได้ไหม
ครับ อ่ะ
นะคะ
ครับผม
เริ่มเลยค่ะลูก
โอเคครับ
ค่ะ
หอม
หอม
แซ่บ จี๊ดจี๊ดโดนโอ้
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ
เออ
เป็นยังไงคะซีดไหมลูกซีดไหมคะ
เออ
เอาล่ะ
แซ่บมาก
เอาล่ะเขาบอกว่าในส่วนของพูดเรื่องผลงานกันบ้างดีกว่าค่ะเขาว่ามีอะไรติดตามกันบ้างคะตอนนี้เลยทั้งสองท่านยาย่าก่อนเลยค่ะ
ก็นอกจากโฆษณาของยำ
อ่ะ
ยำยำจัมโบ้ต้มยำกุ้งนะฮะก็จะมีละครเรื่อง
ทุกมีใครรู้ไหมคะว่าละครเรื่องอะไรบ้างคะเกมร้ายเกมรักแล้วก็ธรณีนี่นี้ใครครอง
ใช่ครับก็ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยเนาะครับผม
เขาบอกว่าค่ะได้ข่าวมานะคะว่าการมาเยี่ยมชมยำยำจัมโบ้ครั้งนี้ค่ะไม่ธรรมดานะคะนอกจากมาเยี่ยมแบบใกล้ชิดแล้วเนี่ยยังมีในส่วนของความพิเศษมาฝากกันด้วย
ใช่ครับผม
อะไรบ้างคะ
โอ้โห
มีเยอะมากเลยค่ะ
จริงเหรอเอาบอกแอบบอกนิดนึงละกัน
มีทั้งกิจกรรม มีทั้งเกม มีทั้งมินิคอนเสิร์ตมีอะไรมากมาย
ค่ะ
มีของรางวัลแจกนะฮะและทุกคนก็จะได้รับรู้ถึงรสชาติต้มยำแท้ๆของยำยำจัมโบ้ต้มยำกุ้งแล้วก็รสต้มยำกุ้งน้ำข้นด้วย
แล้วก็จะได้เข้ามาใกล้ชิดกับทั้งหนูแล้วก็พี่ NadechYaya ด้วยค่ะ
ใช่แล้วก็
จะได้มาหอมแซ่บซีจี๊ดโดนด้วยกัน
แล้วมีซูเปอร์สตาร์คนหนึ่ง
พี่บี้
พี่บี้นะฮะใครอยากไปดูพี่บี้ใครอยากไปดูคอนเสิร์ตของพวกเรากับพี่บี้นะครับผมไปกันได้ที่โรงแรมบ้านเชียงนะครับบ่าย 3:30 นี้ไปร่วมสนุกกิจกรรมมีมากมายเลยนะมีเกมมีของรางวัลแจกนะครับ
รับรองว่าสนุกมากเลยค่ะ
ใช่
ได้ฟังกันแบบนี้แล้วอยากจะไปเจอกันตอนเย็นนี้หรือยังคะขอเสียงหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ
รับรองว่าพิเศษอย่างแน่นอนนะคะและในช่วงนี้ค่ะให้ยาย่าและ NadechYaya นะคะยืนยันความหอมแซ่บซีดจี๊ดโดนของยำยำจัมโบ้รสต้มยำกุ้งและต้มยำกุ้งน้ำข้นกันอีกสักหนึ่งครั้งค่ะ
ต้องยืนยันนอนยันเลยไหม
ยืนยันกันเลย
ว่ายำยำจัมโบ้เนี่ยรสต้มยำกุ้งรสต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับผมใครได้ลองนะครับจะติดใจในรสชาติเครื่องต้มยำแท้ๆอย่างแน่นอนเลยนะ
ใช่ค่ะ ถ้าได้ทานยำยำจัมโบ้แล้ว แค่10 ครั้งแรกก็จะรู้สึกถึงความหอมแซ่บซีดจี๊ดโดนจนต้องทานทั้งจานเลยค่ะ
ใช่ไหมฮะแค่
ใช่ค่ะ
เอาช้อนตักน้ำซุปมาซดเนี่ย
ค่ะ
เปรี้ยวหอม
แค่ได้กลิ่นก็น้ำลายไหลแล้วค่ะ
ได้กลิ่นก็น้ำลายไหลแล้วนะครับผมรับรองว่าใครที่ลองเนี่ยเส้นหมดน้ำหมดในถ้วยแน่นอนไม่ต้อง
แน่นอน
เรียกได้ว่าแซ่บจริงๆนะคะบอกได้ว่าเรียกว่าเต็มที่สุดๆเลยค่ะเพื่อชาวยำยำจัมโบ้นะคะมากมายแบบนี้ค่ะอยากให้ถึงกิจกรรมตอนบ่ายเร็วๆแล้วใช่ไหม
ห่วง แซ่บ ครับผม ใช่
เนอะบอกได้เลยว่าจะมีในส่วนของการถ่ายภาพอย่างใกล้ชิดนะในส่วนของยาย่าและ NadechYaya ด้วยนะคะใครอยากถ่ายรูปนะคะพร้อมรับของที่ระลึกแบบนี้นะคะเรียกได้ว่าเดี๋ยวนี้จะมีการจับรางวัล2รางวัลด้วยใช่ไหมคะ
ไป meet and greet เลย
ได้เลยถ่ายภาพอย่างใกล้ชิดได้เลยนะคะเอาละค่ะตอนนี้เรามาจับรางวัลกันดีกว่าว่าใคร ของบัตรนะคะชมภาพยนตร์ชมการเข้าคอนเสิร์ตนะคะให้น้องยาย่าอ่านเลยค่ะ
ใช่ปัญญา
สีหา ปัญญา
ขออภัยค่ะ
เอาใหม่ลูกเด็กชายปัญญา
เด็กชาย
สีหาปัญญาค่ะมีไหมคะอยู่ในงานไหมลูก
อยู่นี่ครับอยู่ข้างหลังนี่ครับผม
ได้แล้วหนึ่งรางวัลนะ NadechYaya จับบ้างค่ะ
เชิญขึ้นมาเลยค่ะ
เชิญเลยมีไหม รับรางวัลก่อนค่ะรับรางวัลก่อน รับรางวัลไปเลยให้ยาย่าคล้องให้นะคะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ แหมได้ถ่ายรูปไหมคะหนึ่งรูปแล้วกันนะ โอ้โหยิ้มแก้มปีเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เอาละค่ะขอเชิญ NadechYaya จับรางวัลด้วยนะคะหนึ่งรางวัลใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะรุ้นกันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะเป็นใครนะคะที่ได้ถ่ายรูปคู่กับ NadechYaya ตอนนี้เลยลุ้นมากๆ NadechYaya อ่านเลยนะคะ อ่านออกไหมคะ
ชื่อสั้นมากเลยอ่ะ
ทันไหมเอ่ย ว่า
หญิงโจ้
หญิงเจ้า
คนไหนหญิงโจ้
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะขึ้นมารับรางวัลหน่อยค่ะ
ขอแค่โจ้เฉยๆได้ไหมโจ้
หญิงโจ้เชิญค่ะ
โจ้ขึ้นมา หญิงโจ้ครับผม ครับ
แหมโชคดีมากๆเลยอ่ะ
นี่เขาตามไปทุกที่เลยนะ
จริงมาก
ใช่ค่ะทุกจังหวัด
ใช่แล้ว
เชิญค่ะเชิญค่ะหญิงโจ้ค่ะหญิงโจ้ เชิญมอบรางวัลตรงกลางเลยค่ะ ขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ ถ่ายรูปร่วมด้วยนะคะ เรียบร้อยนะคะเอาละค่ะขอยินดีด้วยนะคะกับผู้โชคดีเลยน่าอิจฉามากๆเลยนะคะได้อยู่ใกล้ๆด้วยนะแถมได้รับบัตรจากพรีเซนเตอร์ของเราด้วยค่ะแต่ใครที่ยังไม่ได้รับนะคะวันนี้ในส่วนของการถ่ายภาพแบบใกล้ชิดค่ะอย่าเพิ่งถอดใจไปค่ะเขาบอกว่าตอนนี้นะคะเรายังมีในส่วนของถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจไปร่วมงานได้เลย
ครับผม
15:30 น.นะคะที่โรงแรม
ครับผม บ้านเชียงใช่โรงแรมบ้านเชียง
บ้านเชียงนั่นเองนะคะเดี๋ยวนี้ให้ฝากนะคะให้ยาย่าและ NadechYaya ฝากทิ้งท้ายเชิญสมาชิกยำยำจัมโบ้ของเราไปร่วมสนุกกันที่บ้านเชียงหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วถ้ายังไม่ได้บัตรเข้าไปชมคอนเสิร์ตนะคะถ้าไปที่หน้างานแล้วก็ซื้อยำยำจัมโบ้นะคะก็มีสิทธิ์เข้าไปดูมินิคอนเสิร์ตของเราค่ะซึ่ง
ค่ะ
ใช่
คุ้มมากเลยค่ะนอกจากจะได้เอายำยำจัมโบ้กลับบ้านด้วยนะคะยังจะได้ชมความหอมแซ่บซีดจี๊ดโดนกับเราสองคนแล้วก็พี่บีด้วยค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับบ่าย
ค่ะ
3:30นะครับไปให้กำลังใจกันไปให้กำลังใจพี่บี้ไปร่วมสนุกกับยำยำจัมโบ้นะครับมาอุดรทั้งทีนะครับผมต้องมากันแบบแซ่บซีดจี้โดนอย่างแน่นอนยังไงก็ต้องไปแซ่บซีดจี้โดนกันครับวันนี้
ขอเสียงปรบมือทั้งสองท่านอีกหนึ่งครั้งค่ะ
ขอบคุณครับผม
เอาละค่ะตอนนี้ขอขอบคุณยาย่าและ NadechYaya นะคะและให้น้องทั้งสองท่านไปพักกันก่อนในร่วมกันคอนเสิร์ตเนอะตอนบ่าย
ใช่
3:30 ด้วย
อีกแป๊บเดียวเองอีกแป๊บเดียวเองใช่เสร็จจากนี้ไปเจอที่นู่นเลย
อีกแป๊บเดียวไปเจอกันที่โรงแรมแล้วกันเนาะขอบคุณมากๆค่ะขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งค่ะ
ใช่เลยครับผม โอเคครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
โอ้ขอบคุณมากค่ะยาย่าและ NadechYaya เป็นยังไงคะน่ารักไหมคะ
ขอบคุณครับ
แล้วอยากเจอตัวจริงๆอีกไหมอยากเจออีกหนึ่งครั้งไหมคะ เอา สัญญาไหมสัญญาไหม
สัญญาไหมคะว่าจะไป ขอบคุณมากค่ะ